ยกขาขึ้น
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ว่าเป็นหยังลูกเป็นหยังว่าเป็นหยัง หงายหลัง
เอาไว้อยู่นะ
ไอ้นักดาก
เบิ้งยกขาขึ้น
โอ้ยเย็นดี
โอ้ย กินจับ กิน มึงจับโตได้เนี่ย
เมืองภาคกับคุมหน่อยใส่สุดมาลำ
โอ้ย งัดเลยงัดมา โอเคมาติ๊กหน่อยติ๊กติ๊ก ติ๊ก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  ติ๊ก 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 ติ๊กติ๊ก
มันนอนจากใส่เด้ ของอายอย่างใส่
โอ้ยนิ้ว
อายคุ้มน้องใส่ได้เนี่ย
เบิ่ง
เย็นบ่ลูกเย็นบ่
โอ้รถมา รถมา วู้ รถมาเนี่ย วู้รถมา รถมา ติ๊กติ๊ก
หยุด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 
ติ๊กติ๊ก
สาวหมอลำซิ่งน้อยขอเสียงหน่อยค่ะ
โอ้ย โอ้ย พัดลมแบตเบิด
รอแล้ว
จะเป็นกุ๊กกุ๊กไก่ จะเป็นกุ๊กกุ๊กไก่
กลับ
นี่แต่จะไปดูกุ๊กกุ๊กไก่ค่ะ
บ่มีแล้ว
ใส่เนาะกุ๊กกุ๊กไก่เนาะ
บ่มี
กุ๊กกุ๊กไก่อยู่ไหน ดุง
ยุงสิกัด มีเพื่อนปูฟัง ไปลง
เปิดเปิดขอสามสาม ติ๊ก ติ๊ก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  ติ๊กติ๊กติ๊กแล้วพัดลมแบตเบิด
มาพี่ลูกพี่เร็วพี่พี่หนูมาขอโฮมแล้วพี่เร็ว มาขอทางมาขอทางเร็ว
ติ๊ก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 นะติ๊กติ๊ก ติ๊ก ไม่จะร้อนไหม
สาวหมอลำสิงมายางเลาะบาน
ไป
สาวหมอลำสิงมายางเลาะบาน
วนวนวนรอนเลยวน
หนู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 เข้ามาเข้ามาเร็ว
ติ๊กติ๊กเร็วติ๊ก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  สามสามสาม สาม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 
เข้าไปลูกเข้าไปเข้าไป
ยังมา บีบแกเนี่ย
โอ้ยใส่ชุดสวยจังเลยป้อนแน่ป้อนแน่ ป้อนงามๆแน่เร็วติ๊ก ติ๊ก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 อุ้ยลมลมลม
ลุงรถมาลุงรถมาเข้าไปเข้าไปเร็ว
เข้ามาเข้ามาโอ้ย
เข้ามาทางพี่แม่
ไปอุ้มน้องอุ้มน้องอุ้มน้อง อย่าดึงแขนอย่าดึงแขนอย่าดึงแขน
น้องตื่น น้องตื่นพูดติ๊กติ๊ก
ตกหลองน้ำเด้อ ป้าป้าเข้าไปเข้าไปเข้าไปป้า
ไปไปไปรถไหล ข้าเจ้าแน่วนวนเลย ข้าเจ้าแน่วนเลยติ๊ก
ยังยัง อุ้ยเอาเป็นอีหยัง
มันขั้นบ่ลูกสาวหมอลำขั้น ขั้นย่อย มาลูกมา
ว่าจะ
ใคร
โอ้ข่อยมึงจะมาเอา
ใครได้ยัย
ผมว่าท่านไปแลกเงินแหม่
จ้าจ้าจ้า ไม่สวยๆ
ติ๊กติ๊ก
เด้เด้มามา
มา
มาคุณ
น้องมามาน้องมา
บ่ได้ คุณนะคุณนะคุณบ่
ลมแบดเบิร์นไปจ้าเร็วๆ
สาวหมอลำชิ่งน้อยมาเดินเลาะบ้านค่ะ
มามา มามามา
ไปยางยางบ่
เดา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 สัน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 
ติดเอนุชละบาทเอาเอนุชบ่ได้เมื่อละบาทเลย
ไปใส่ ปวดบ่
หืมเออปลดให้นะ
มาเอาออก
เปิดไฟแน่โต้ เปิดไฟเหรอบ่
ให้ตาเปลี่ยนชุดมา
โอ้กอดคอละบัดนี้
อ้าวเร็วๆก้าวลูก
เปลี่ยนชุดเลย
เอาพี่โต้จัดการเปลี่ยนชุดให้น้องค่ะเอาพี่นุชสิมานี่จากละบาทเอา
บ๊ายบาย
เอา เอา พี่นุชเมื่อนี่จากแล้วเด้อเอาบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ ถอดได้บ่ล่ะโต้ ถอดซอยน้องเนี้ย
อยากใส่เดี๋ยวบ่แม่นน้อง
มาค่ะ เข้ามาค่ะ
บ๊ายบายแน่
บ๊ายบายพี่นุชก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่นุชก่อนโอ้ยบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเร็วๆเอา
โต้
บ่ไปเด้บ่ไปบ่ไป
มาลูกมาเร็ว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 
โตเมื่อแล้วไปไป
เข้ามาค่ะเข้ามาค่ะ เข้ามาค่ะ เข้ามาเร็วๆเร็วๆหนูหนูเร็วๆเร็วๆยุ่งเข่าเข้ามาเร็วๆบ๊ายบายค่ะ เห็นไหมพี่เขากลับแล้วเห็นไหมบ๊ายบาย กลับแล้วค่ะ โตถือถุงเห็ดมาไปเจ้าเลยหันถุงเห็ด กลับแล้วพี่นุชกลับแล้ว ไหนคะบ้านพี่นุชอยู่ไหนคะ ไอ้โต้โต้เอิญโต้เอิญโต้
เดี๋ยวใส่กางเกงยีนก่อน ให้เรามาใส่กางเกง มา
ไปใส่กางเกงก่อนลูกไป
มา ขึ้นไปนั่งข้างบน
ใส่กางเกงก่อนค่ะ เอาพี่โต้ใส่ให้น้องค่ะ
เอานั่งก่อน
อ่ะยืนก่อนลูกยืนก่อนก็ได้ยืนก่อนก็ได้
แกนะ
นี่ตาสีลางเห็ดค่ะ สาวมักเห็ดไม่ใช่เทปหน่อย
ว้าว
เห็ดมันจะหมุนไหมคะเห็ดมันจะหมุนไหมคะ หมุนไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
สาวหมอลำซิ่งหน่อยห่อนแล้ว
นี่นั่งลงก่อน
ห่อนแล้วจ้า อ่ะพี่โตใส่ชุดให้น้องค่ะ
มันนั้น โอ๊ย
เอาใส่ให้น้องค่ะ เอาในตาลุกขึ้นค่ะ ถือทางบลโต้ บ่ถือได้เลยนะ
มาถือเบื้องซ้ายแน่
ห้องซ้ายมันอยู่ข้างหน้า มาไอโต้ใส่ให้น้องมาถือทาง
อันนี้อยู่
อยู่ข้างหน้า ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บด้วยลูกสวัสดีค่ะสวยๆไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
แป๊บนึง